ครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมดหยิบมาเป็นตัว MPV นะครับยอดฮิตสุดหรูสุดพรีเมียมนะครับเป็นเจ้าคันนี้ครับ เจ้าตัว Toyota นะฮะ Alphard สองจุดห้า SC Package นะครับผมเป็นตัวรุ่นท็อปสุดตารางเลยนะครับแล้วก็ <coughs> คันนี้นะฮะราคานะฮะจับต้องได้เลยนะครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะฮะสำหรับคันนี้นะฮะเดิมๆออกโรงงานทั้งคันเลยนะครับเป็นตัวรถสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเลขไมล์นะฮะขับใช้งานไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวพามาชมนะครับผมสำหรับภายนอกภายในนะฮะอ่ะตัวกระจังหน้าเขาก็จะคาดโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็อ่าตัว ไฟนะครับผมจะเป็นตัว Triple Projector นะฮะโปรเจคเตอร์มาทั้งหมด สาม ดวงด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับเป็นตัวระบบเพิ่มแสงตัดแสงนะครับผมอัตโนมัติ by Beam นั่นเองนะฮะส่วนตัวป้ายทะเบียนนะครับผมตัวนี้รอป้ายมาใหม่นะครับผมป้ายเก่าลูกค้าขอคืนนะฮะแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับผมด้านหน้ามีมาให้ถึง สอง จุดด้วยกันนะครับผมแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมเป็นตัว แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นตัวโฉม Alphard สามสิบ ที่หล่อเหลาเอาการกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กอลลอยออกศูนย์ออกโรงงานขอบ สิบแปด นะครับผมแล้วก็รัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางดอกแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะฮะตัวกระจกข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวที่จับประตูมือจับปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมทั้งหมดเลยสี่บานนะครับแล้วก็มีเป็นตัว keyless ให้เรียบร้อยนะครับ ภายในตัวรถนะครับเขามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะครับผมสำหรับฝั่งคนขับนะครับผมทั้งคู่หน้าเลยนะครับทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับฝั่งคนขับเขาจะปรับ Memory Seat ได้ถึงสาม mem ด้วยกันนะครับสามารถปรับ mem เบาะได้ด้วยนะครับกระจกออโต้ทั้งหมดสี่บานนะครับผมแล้วก็พับเก็บกระจกข้างไฟฟ้านะครับปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับออโต้หมดเลยนะครับระบบไฟฟ้าหมดเลยนะฮะภายในห้องโดยสารก็สีดำนะครับผมแล้วก็เบาะคู่หน้าเขานะครับผมจะมีเป็นตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยทั้งช่วงเอนนอนนะครับผมแล้วก็ช่วงพักขานะครับตัวซันรูฟนะครับมีมาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับเป็นตัวไฟ ambient light sunroof เปิดปิดได้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวโมสาธิตให้ชมนะครับ แล้วก็ ตัวไฟ Ambient Light นะฮะเลือกได้หลายเฉดสีเลยนะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะตัวซันรูฟเปิดปิดได้แบบนี้นะครับตัวจอกลางนะครับเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับจอกลางด้านด้านหลังฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองนะครับกระจกตัดแสงแบบออโต้อัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ส่วนด้านหน้าจะเป็นตัว panoramic roof นะครับผมอ่ะกระจกตัดแสงไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวจอนะครับเดิมออกโรงงาน touch screen นะฮะขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ ด้านล่างครับด้านล่างนะครับผมจะเป็นตัวแอร์ระบบดิจิตอลแยกส่วนอิสระนะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวระบบกรองแอร์ nanoe นะครับระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวระบบเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับมีเป็นตัว eco mode ให้เรียบร้อยนะครับตัวแอร์เบาะมีให้เรียบร้อยนะครับผมซ้ายขวานะครับผู้โดยสารกับคนขับนะครับกุญแจสำรองนะครับผมมีมาให้เรียบร้อยมีกุญแจทั้งหมดสองดอกนะครับจะประมาณนี้เลยฟังก์ชันออปชั่นคร่าวๆต่างๆนะครับถือว่าเป็นตัว MPV นะครับสุดฮิตยอดฮิตนะตอนนี้เลยนะครับผมสุดหรูนะครับสุดพรีเมียมเลยนะครับผมไฟด้านหลังนะครับผมเป็น Full แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้นะครับตัวสติกเกอร์ติดอยู่ครบอยู่พร้อมนะฮะคันนี้นะฮะราคาตั้งขายนะครับอยู่ที่เพียงแค่นะครับผมสองล้านนะฮะอ่าสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่เพียงแค่นะฮะสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะครับอ่าเมื่อสักครู่นี้ขอโทษทีนะครับผมมดลืมพาชมเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับ อ่าเลขไมล์ขับใช้งานไปนะครับอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับผมคันนี้แปะเลขไมล์ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะฮะสำหรับเจ้าตัว TOYOTA ALPHARD สองจุดห้า SC Package ปี สองพันสิบแปด รุ่นท็อปสุดตารางนะครับผมราคาตั้งขายเพียงแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับโครงสร้างรถเดิมๆบอดี้รถเดิมๆทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวมดพามาชมทั้งสองฝั่งเลยนะฮะประตูเปิดปิดสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาแบบนี้นะฮะใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้นะครับผม อ่าแล้วก็เบาะคู่หน้านะครับผมถือว่าหนังยังใช้งานไปค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับผมใช้งานไปอ่าสมกับตัวเลขไมล์เลยนะครับจะประมาณนี้นะครับแล้วก็เบาะสำหรับเบาะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจหรือมองหาอยู่นะฮะเป็น Alphard โฉบเฉี่ยวแบบนี้ทรงสไตล์สปอร์ตนะครับขวัญใจคนไทยนะตอนนี้เลยนะครับผม MPV สุดหรูสุดพรีเมียมนะครับผมโทรเบอร์ติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสี่ เก้า ศูนย์นะฮะสอง เจ็ด สาม เก้านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสี่ เก้า ศูนย์นะครับสอง เจ็ด สาม เก้านะครับ contact ติดต่ออื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเติมนะครับผมอยากทักมาสอบถามไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ลองทักมาปรึกษาเคสลองทักมาปรึกษาเอกสารอาชีพเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมมดจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างทั้งหมดนี้ลองจิ้มลิงก์นะครับแล้วก็ติดต่อกับมดกันมาก่อนดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ